รับรถแล้ววิ่งตรงจากชลบุรีมาปทุมธานีระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าล้อและยางป้ายแดง
วิ่งร้อยกว่ากิโลเส้นสีจะอยู่ประมาณไหนค่ะ
ของลูกค้าเดิมขนาดล้อขอบ สิบแปด นะคะ อยากจะได้ล้อตัวท็อป
หาล้อขอบ ยี่สิบ เป็นรุ่นพิเศษ Phantom Collection ใหม่ค่ะ
ราคาชุดละ สามหมื่นห้าพัน บาทของเก่า turn เป็นส่วนลดได้อีกค่ะ
ล้อรุ่นนี้ขนาดขอบ ยี่สิบ ยางมาคู่ตัว Bridgestone สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนกลับบ้านได้คุยกับลูกค้านิดหน่อยค่ะแจ้งลูกค้าพี่คะนี่คือยางของลูกค้าที่ถอดออกนะคะ
แจ้ง
เส้นสีหน้ายางก็ประมาณนี้ค่ะวิ่งร้อยกว่ากิโล
ของลูกค้าเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ของที่ร้านก็จะขายสเปคเดียวนะคะ คือล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์มีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นค่ะ แล้วล้อมาจากไหน พี่ๆเคยได้ยินแคมเปญนี้ไหมคะ หล่อๆออกจากศูนย์พร้อมแม็กแต่งเลือกลายได้ รับรถจบราคานี้ที่มาของล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ
เป็น
เส้นสีหน้ายางเลยอยู่ชัดทั้งสี่เส้นค่ะ ที่พี่ๆเห็นก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าที่มีในร้านนะคะ เป็นล้อลายเดียวรุ่นเดียวกับของลูกค้า แนะนำและบอกพี่ๆตลอดค่ะ ถ้าออกรถใหม่ป้ายแดงอยากจะ turn ล้อรุ่นท็อปหาร้านใกล้บ้านน้อยใช้งานน้อยโดนตัดน้อย
วิ่ง